เรียบร้อยไหมจ้าสาวๆเมื่อกี้ว่าไงนะ ขอให้คุณลุงทำไมนะ
เฮงๆปังๆค่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆ
คุณลุงเฮงๆรวยๆถูกหวยทุกปี
ขอบคุณมากๆโอ้ถูกใจคำหลังจริงๆ โอเคน้องเก็บป้ายหน่อย พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับขอบคุณมากๆคุณพี่พี่สวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเดินทางปลอดภัยนะโอ้โหน่ารักมากๆทั้งครอบครัวเลย แม่น้องเอ็กซ์
ชื่นใจ
ชื่นใจจริงนะเราบริการได้อย่างประทับใจนะครับแล้วก็ลูกค้าก็ยินดีแล้วก็เต็มใจซื้อกับเรานะครับ เคสนี้พี่บอกเลยนะฮะเราก็นะครับทำการโอนให้ฟรีนะครับประกันฟรีนะครับแล้วก็ติดฟิล์มให้ฟรีด้วยนะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็24รายการเนี่ยเราทำเกลี้ยงเลยไม่มีปัญหา โอ้โห ดูแลอย่างดี เรียบร้อยแล้วน้องเอ็กซ์
ครับพี่
ไม่ใช่แค่ เรา24รายการอย่างเดียวนะ
ครับพี่
น้ำมันเต็มถังด้วยครับผม
จัดให้ครับ
คุณพี่ขอมา
พี่จัดให้ครับผม
แล้วเราว่าไง
พี่ออโต้คาร์จัดให้
ตามไปสิจ๊ะตามไปเลยนะครับถึงปั๊มน้ำมันจัดเต็มถังเลยนะครับผม
จัดไปครับผม
เรียบร้อยตามคุณพี่เข้าไปเลย
โอเคครับพี่
ขอบคุณมาก
ครับผมเดี๋ยวไปเจอที่ปั๊มน้ำมันครับ
โอเคครับผมก็ถึงปั๊มน้ำมันกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม FC ขอมา PP จัดให้ครับผมน้ำมันเต็มถังกลับบ้านกันสบายๆครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าพุ่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันแล้วนะครับผมตอนนี้ มุ่งหน้าสู่ 1,200 กันแล้วครับผมเดี๋ยวเรามารอดูครับผมว่าจะจบกันที่เท่าไหร่นะครับผม โอเคก็จบกันไปที่ 1,947 บาทถ้วนนะครับผม โอเคครับผมก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผม มา PP Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจ ขอบคุณครับผม